สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้นะคะพี่เอกับคุณแม่แล้วก็หลานๆนะคะ เราเตรียมตัวจะไปกินอาหารเช้ากัน ก่อนที่พี่เอจะไปสอนนะคะที่กีฟลีนค่ะ เดี๋ยวเช้านี้จะพาทุกคนไปทานอาหารอร่อยๆนะคะ ดูซิสงขลามีของดีน่ากินอะไรอีกบ้างนะคะ ว้าว อันนั้นซอสอะไรอ่ะ ซอสมะเขือเทศ ว้าว โอเค
ไม่ใช่สตรอเบอรี่
ซอสสตรอเบอรี่ โอเค เกิดขึ้นแค่เพียงเราลงมือทำทุกวันสม่ำเสมอ มันเหมือนน้ำที่หยดลงดินนะคะ แล้ววันหนึ่งเมล็ดพันธุ์ของเราก็จะเติบโตแบบสวยงามนะคะ อาจจะใช้เวลาช้าหน่อย แต่เอบอกได้เลยว่าจะเติบโตที่สวยงามแน่นอน เอขอบคุณทีมพัทลุงนะคะ ขอบคุณค่ะ ทีนี้ นี่คือทีมพัทลุงที่เกิดดอกออกผลนะคะ จากคนที่เราไม่เคยรู้จักกันเนาะ แต่เราอยู่ในร่มของบ้านสีฟ้าเหมือนกัน คนที่สองพี่เออยากให้แบ่งปันนะคะ วันนี้เอประทับใจมาก เดี๋ยวเอน้ำตาออกอีกนะคะ ขอเชิญน้องนีหน่อยค่ะทำแล้วพี่เอเป็นผลลัพธ์จากสิ่งนั้น แล้วพี่เอก็มาแบ่งปันทุกคนต่อ สิ่งที่พี่เอแบ่งปันมันไม่ได้เห็นผลลัพธ์แบบ ภายในวันเดียวอ่ะ แต่มันคือการลงมือทำที่ต้องทำทุกวันสม่ำเสมอนะ น้องนีมาเรียนกับพี่เอตั้งแต่เดือนที่แล้ววีคที่1สิ่งที่เกิดขึ้นให้น้องนีเล่าก่อนเล่าเรื่องก่อน มาผลของการมาเรียนกับพี่เอ แล้วลงมือทำสม่ำเสมอ แล้วน้องนีอ่ะเกิดอะไรขึ้นใน Facebook ของน้องนี Facebook ส่วนตัวนะ น้องนีเล่าเลยค่ะ
ค่ะ ปกตินั้นเราก็โพสต์ธรรมดาเนาะมันดูเหมือนไม่เป็นมืออาชีพ เสร็จทีเนี้ยตั้งแต่มาเรียนกับครูเอทำความเข้าใจกับเขาเริ่มโพสต์ให้เป็น step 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 เพิ่มเป็นความเป็นมืออาชีพของเราทำให้เพื่อนที่ติดตามมาแต่ไม่เคยคุยกันเนาะ เมื่อเช้าเมื่อวานเนี่ยเขาทักมายังไม่ได้อาบน้ำเลย เขาทักมาบอกสลามค่ะเราบอกเฮ้ยพอคนแปลกหน้าทักมามันไม่มีเหตุผลอะไรแล้วล่ะ
ทักใน Messenger ใน Facebook นะคะ
ค่ะค่ะเขาเรียกสลามค่ะถ้าภาษาไทยก็สวัสดีค่ะแล้วก็รับค่ะรับสลามแล้วก็เงียบนึกในใจกิฟฟารีนฉันมาแล้วอะไรประมาณนี้เนาะเสร็จทีนี้เราเขาถามว่าคุยได้ไหมเขาบอกคุยได้ค่ะเขาก็โทรมาเลย ก็เลยบอกว่าเนี่ยเขาเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะแต่ว่า อยากจะรู้เรื่องอาหารเสริมมีปัญหาเรื่องกระดูกอยากได้คอลลาเจนอะไรพวกนี้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เราโพสต์หนักมาก เลยบอกว่าได้ค่ะ ก็คุยข้อมูลนิดๆให้เขาก็คือมีซีมินดิ้งมีคอลลาเจนมีนู่นนี่นั่นของเราเขาก็บอกว่า ด้วยความที่เขาเชื่อมั่นในตัวของเราแล้วนะแล้วก็สินค้าของเราก็ดีเขาก็เลยบอกว่าอย่างนี้นะคะ ส่งมาเลยค่ะอยู่สะเดาส่งมาเลย1ชุดแล้วเราก็แบบเฮ้ยถ้านักข่าวทั่วไปนักขายทั่วไปก็ส่งเลยใช่ไหม ราคาก็ไม่ถามนะแล้วแต่เราแล้วไม่ถามเลยเขาบอกว่าจัดมาเลยค่ะ1เซตเพราะว่าหนูจะจัดอย่างน้อยเซตก็
ไม่ถามราคานะ
ไม่ต่ำกว่า 5,000 เนาะเสร็จทีนี้ไม่ส่งค่ะ ขออนุญาตไปคุยรายละเอียดได้ไหมเพราะว่าหนึ่งงั้น ถ้าเราขายเราก็แบบว่าเราบอกลูกค้าเราว่า เราไม่ใช่แม่ค้านะแต่เราคือผู้เชี่ยวชาญ เราต้องไปเจอกับลูกค้ามีปัญหาอะไรบ้างการที่ปวดเข่าเพราะอะไรนู่นนี่นั่นจะให้ข้อมูลเขาอย่างนี้เขาก็เลยบอกมาเลย มาเลยแล้ววันนั้นนะคุยกับเขาประมาณ10 โมง แต่งตัวอะไรนู่นกลับ
ไปที่บ้านเขาใช่ไหม
ไปที่บ้านเขาค่ะประมาณถึงบ่ายสาม บ่ายสามกว่าจะได้เปิดการขายก็เปิดใจก่อน เขาก็บอกเขาเป็นสมาชิกอยู่แล้วแต่ว่าคนที่ดูแลเขาอะส่งเฉพาะ แปรงฟันยาสีฟันแล้วก็อะไรพวกลูกกิ้งอะไรเงี้ยแต่พอด้วยความที่ไม่เป็นมืออาชีพของเขาอะนะเราก็ไม่ได้ว่าเขาอะเนาะแต่ว่า เขาต้องเชื่อมั่นกีฟฟารีนดีอยู่แล้วไงเขาจะฝาก ชีวิตเขากับใครอย่างเงี้ยนะเขาก็เลือกเรา เสร็จทีนี้ เราก็นี่ก็จัดไปเมื่อวานก็ไม่ได้เยอะเพราะเวลามันน้อยค่ะ
ไม่เยอะเท่าไหร่คะ
13,000มันค่ำซะก่อน
มันค่ำซะก่อนถ้าไม่ค่ำคงปิดโกสตาร์
อันนี้ก็จะตามไปปิดโกสตาร์
แต่รู้ไหมว่า
นี่ก็อยู่โกสตาร์
ความน่ารัก
โอ้ไม่จ่ายกัน
ของน้องนีสิ่งที่น้องนีทำคือใช้เครื่องมือของการลงมือทำใช้เทคนิคที่เพได้แบ่งปันอะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเพแบ่งปันเรื่องของ AI แล้วให้โพสต์การทำงานโพสต์เป็นแบบ step การสร้างคอนเทนต์แบบเป็น step สิ่งที่เกิดขึ้นน้องนีใช้เทคนิคของโซเชียลมีเดียคือ Facebook บวกกับเทคนิคของอะไรไหมคะเทคนิคของการทำแบบ ไฮบริดไงเราทำทั้งออนไลน์และออฟไลน์ติดในเทคนิค skill ที่เรามีอยู่ในการดูแล service ลูกค้าถึงแม้ว่าเขาจะเป็นสมาชิกเหมือนกันแต่เขาเลือกที่จะเขาไม่ไปซื้อเองอะแต่เลือกใครสักคนหนึ่งที่ดูแลเขาได้จริงๆก็คือน้องนีดูแลเขาในอนาคตเป็นยังไงไม่รู้แต่อย่างน้อยนี้เราได้ยอดไหม ได้แล้วได้ตั้ง 13,000 PV พี่เอรู้สึกว่าสิ่งนี้พี่เอประทับใจมากว่าวันนี้ในมุมของคนที่แบ่งปันอ่ะวันนี้มีผลลัพธ์ของนักเรียนที่ได้มาไม่ว่าจะมากหรือน้อยพี่เอชื่นใจหมดเลยค่ะนี่แหละเป็นน้ำหล่อเลี้ยงในหัวใจของพี่เอที่พี่เอจะเอาสิ่งต่างๆมาสอนและแบ่งปันให้ทุกคนต่อขอบคุณน้องนีมากค่ะ แล้วพี่เอก็บอกแล้ว AI ในการช่วยขายของเดี๋ยวพี่เอจะทวนให้วันนี้อีกครั้งหนึ่งจะมี4แบบคอนเทนต์ในการหาคน คอนเทนต์ในการขายสินค้าคอนเทนต์ในการทำคลิปวิดีโอและคอนเทนต์ในการไลฟ์สด ฉะนั้นเราจะมีด้วยกัน4ด้านนะคะ ด้านที่พี่อัมเกิดผลลัพธ์ก็คือ แบบที่2คือสร้างคอนเทนต์การขายสินค้าแบบ7วันพี่เอบอกแล้วให้เราขายแบบ7วัน1อาทิตย์แล้ว week ที่2เราก็จะเป็นสินค้าตัวใหม่ week ที่3เราจะเป็นสินค้าตัวใหม่ถูกไหมทุก1อาทิตย์7วัน7วัน7วันแต่หาคนให้เราโพสต์30วัน เราจะได้คนมาเลยใน30วันเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีผลลัพธ์สิ่งที่เกิดขึ้นคือพี่อัมพี่เออยากให้ทุกคนดูหน้าจอพี่เอตรงนี้นะคะ นี่คือพี่อัมโพสต์นะ พี่อัมเลือกสินค้าคือซีมินดิ้งนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือ พี่อัมโพสต์เลยค่ะวันที่7คือเมื่อวานปิดการขายครบ7วัน พี่อัมแชร์เพื่อนเลยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นคะซีมินดิ้ง ปิดการขายไปเท่าไหร่
เมื่อวานน่ะหลังจากที่พี่อำโพสต์ไปเนาะว่าจะปิดการขายวันเนี้ยวันสุดท้ายวันที่7ก็มันมีน้อง คือเขาเป็นผู้ชายก็ add เฟซมาแล้วก็บอก
เฟซอีกแล้วนะ
เออ
นี่คือเครื่องมือคือ Facebook นะ
แล้วเขาก็โทรมาเขา พี่ก็สงสัยว่าคนนี้นึกว่ามันเป็นใคร
เป็นใครนี่เป็นใครนี่
เออ นึกไปนึกมาอ๋อเป็นยามเมื่อก่อนที่อยู่งานประจำ ทีนี้ก็บอกว่าพี่อามแล้วที่ไอ้ที่พี่โพสต์ว่าที่เขาดื่มอะอะไรมันคืออะไร
อะไรอะอะไรอะ ผู้ชายนะผู้ชายนะ
พี่บอกว่าอ๋อน้องมันสุดยอดเลยนี่มันคือแคลเซียมน้ำ แล้วก็บอกว่าเนี่ยผมจะซื้อให้พ่อได้ไหมบอกว่าอ๋อได้ เพราะว่าเนี่ยสรรพคุณพี่อามก็คุยไปแล้วแล้วพี่อยู่ไหนอ่ะตอนนั้นพี่กำลังจะเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็จะออกไปแล้ว ผมไปที่บ้านพี่นะเพราะว่าแล้วมารู้จักไหมรู้จักมาถูกไหมบอกรู้จัก พี่อามอ่ะเป็นแฟนพี่รุนใช่ไหม ตกลงก็เขาบอกว่าพี่รอก่อนนะเดี๋ยวผมมาที่บ้าน ต้องประมาณเท่าไหร่อะไรเขาบอกอย่างเงี้ยก็บอกว่าประมาณ 2,000 กว่าๆเนาะ พี่รอผมนะ
เพราะเขาซื้อไป1 ลัง
นั่งผิดเราคน
42 ถุงค่ะ จากทักมาจากผลของการโพสต์ด้วยให้ AI ช่วยให้โพสต์ขายสินค้า 7 วัน
ได้วัน
ส่งผลให้ได้ 1 ลังปรบมือให้พี่อำหน่อยค่ะ 1 ลังนี้ถ้าพูดตามหลักคือ 2,000 กว่าบาทติดบอลสตาร์แล้วค่ะ ทุกคนยอดเยี่ยมไหมคะ ยอดเยี่ยมมาก ขอบคุณพี่อำมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ น่ารักมาก
ตอนนี้ช่วงเวิร์กช็อปนะคะ ทุกคนทำเวิร์ก เดี๋ยวนุชเริ่มโพสต์แล้วนะคะ นี่นุชเริ่มโพสต์ อันนี้พี่อำกำลังเลือกรูปนะคะแต่ละคนกำลังพี่โชคดีกำลังทำอยู่นะคะ แต่ละคนกำลังโพสต์เลยนะคะ พี่นา มีห้องเรียนครูนะคะ โพสต์ นี่คือบรรยากาศนะคะเวิร์กช็อป เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้า ที่เขาทำอะไรกัน เริ่มโพสต์แล้ว มีบางคนตามทันตามไม่ทันแล้วนะ
พิมพ์สิคะพิมพ์เพิ่มเลย
พิมพ์เพิ่มเลย นี่พิมพ์เพิ่มเลยจ้าพิมพ์เพิ่มเลยจ้า
พิมพ์เพิ่มเลยจ้า
กะอาทิตย์นี้ยังไม่มีรางวัลนะกะยังไม่ได้นะ เตรียมเลยนะเดี๋ยวนะ เตรียมนะ